อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ สองร้อยหกสิบเก้า สังหารราชันอย่างง่ายดาย สำหรับหลายๆคนราชันสัตว์ร้ายคือสิ่งมีชีวิตที่สามารถทำลายล้างทุกสิ่ง ในหมู่ผู้ใช้พลังเองจำต้องครอบครองเลเวลที่เหนือกว่ามันหนึ่งช่วงชั้นใหญ่ ถึงจะสามารถต่อกรกับราชันสัตว์ร้ายได้ มิฉะนั้นผลลัพธ์จะนำมาซึ่งความตาย อย่างในสถานการณ์นี้คนที่แข็งแกร่งที่สุดคือหวังจื่อเฉา แล้วระดับราชันสูงสุดที่เขาสามารถรับมือได้ก็คือเลเวล เอฟ แปด ทว่าหากเลเวล เอฟ แปด ปรากฏกายขึ้นมาจริงๆแน่นอนว่าหวังจื่อเฉาไม่กล้าสู้ เพราะแม้ในทางทฤษฎีจะสามารถสู้ได้ แต่ขณะเดียวกันอีกฝ่ายก็มีโอกาสสังหารหวังจื่อเฉาได้เช่นกัน แต่ปัจจุบันที่พวกเขาต้องเผชิญคือสัตว์ราชันสัตว์ร้ายเลเวล อี ห้า ทั้งยังเป็นแมงกระพรุนกล่องตัวใหญ่ยักษ์ที่ครอบครองพิษอันน่าสะพรึง เกรงว่าต่อให้เล่เฉินอยู่ที่นี่ หากบอกให้ต่อกรกับมันเจ้าตัวก็ยังลังเล เพราะราชันสัตว์ร้ายสายพันธุ์นี้ หากไม่ยั่วโมมันก็น่าจะสามารถหลีกเลี่ยงการปะทะได้ เนื่องจากสิ่งมีชีวิตประเภทแมงกระพรุนคือสัตว์น้ำแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอแค่เฝ้ารอจนกระแสกองทัพสัตว์ร้ายจบลง ราชันแมงกระพรุนกล่องก็จะจากไปเองอย่างแน่นอน แต่ฉินเฟิงกลับไปยั่วยุมัน ทั้งหมดเลยคิดว่าฉินเฟิงคงจะบ้าไปแล้ว พรหมโลกัน เพลิงโลกันถล่มทับกวาดระยะทางแผ่เผากว่าหนึ่งร้อยเมตร อีกทั้งเปลวไฟนี้ยังดูเหมือนจะไม่หวาดเกรงน้ำทะเลสักนิด มันลุกลามราวกับหนอนชัยกระดูก พริบตาเดียวท่วมทับทั้งตัวราชันแมงกระพรุน ทว่าราชันแมงกระพรุนกลับไม่ส่งเสียงร้องแม้แต่น้อย อีกทั้งท่าทีของมันยังเผยชัดถึงความโกรธ คลื่นขนาดใหญ่ถูกหนวดของมันยกสูงขึ้นจากผิวทะเล โถมซัดเข้าใส่ฉินเฟิง พลังสมาธิของฉินเฟิงผสานเข้ากับม้าศึก ทะยานสู่ฟากฟ้าหลบเลี่ยงคลื่นมหึมา เทคนิคมังกรไฟ ฉินเฟิงชูมือสูงมังกรเพลิงทรงอำนาจทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า ก่อนจะดิ่งกลับลงมาเป็นเส้นตรงโฉบลงน้ำเบื้องล่างเปลี่ยนท้องทะเลให้กลายเป็นเดือดพล่าน เมื่อน้ำกับความร้อนปะทะกันก็ก่อให้เกิดไอน้ำฟุ้งกระจาย และเนื่องจากน้ำที่ว่าอยู่รอบตัวราชันแมงกระพรุน ฉะนั้นไอที่ระเหยออกมาจึงแฝงไปด้วยพิษอันเข้มข้นของมัน แต่ฉินเฟิงอาศัยความแข็งแกร่งทางกายในระดับสัตว์ประหลาดเข้าต่อกรอย่างไม่หวั่นเกรง ขณะที่รอบบริเวณราชันแมงกระพรุนเริ่มฟุ้งไปด้วยไอพิษ ล่าถอย รีบออกจากป้อมปราการกันเร็วเข้า หวังจื่อเฉาคำรามเขาสั่งการให้ทุกคนยอมทิ้งที่นี่โดยตรง ในขณะที่ไอพิษบางส่วนลอยมาตามสายลม บางคนสูดดมเข้าไปล้มลงโดยไม่ทันได้เอ่ยอะไรสักคำ ไม่มีใครกล้าอยู่ที่นี่อีกต่อไป การต่อสู้ระดับสูงบนท้องทะเลส่งผลพวงราวกับภัยพิบัติมาถึงมนุษย์บนบก เพ่นเร็ว นี่นะหรือความสามารถของผู้ใช้ ability ในเลเวล E จะแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ไม่ใช่หรอกบางทีคนที่สามารถระเบิดพลังออกมาได้ถึงขนาดนั้นในเลเวล E คงจะมีแค่ฉินเฟิงคนเดียว เหล่าผู้ใช้พลังไม่ใยดีป้อมปราการอีกต่อไป ไม่สนไม่แคร์ว่าสัตว์ร้ายจะปีนป่ายขึ้นมาและบุกรุกเข้าไปในเมืองไห่หรือไม่ ในสมองของทั้งหมดคิดได้เพียงเรื่องเดียวนั่นคือวิ่งหนี อย่างไรก็ตามฝั่งสัตว์ทะเลก็ไม่ได้บุกขึ้นมาบนป้อมปราการเช่นกันเพราะพวกมันทั้งหมดต่างก็ได้รับผลกระทบจากการต่อสู้ระหว่างฉินเฟิงกับราชันแมงกระพรุน ไม่ถูกแผ่เผาก็ถูกสังหารลงด้วยพิษร้าย พิษของแมงกระพรุนกล่องร้ายแรงมากเกินไป ยังไงก็ตามฉินเฟิงมีได้หวาดกลัวถึงการตอบโต้ของราชันแมงกระพรุนจะรุนแรง แต่มันไม่ใช่สัตว์ร้ายประเภทใช้ร่างกายเข้าปะทะแต่เป็นราชันที่ครอบครอง ability ธาตุน้ำที่ทรงพลังฉินเฟิงครอบครอง ability ไฟฉะนั้นย่อมเสียเปรียบและถูกข่มโดยมัน แต่ราชันแมงกระพรุนกลับรู้สึกได้ว่าเปลวไฟของฉินเฟิงแฝงบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ เพียงสัมผัสต้องก็คล้ายถูกดูดซับพลังชีวิตไป เพราะนี่มิใช่เปลวเพลิงธรรมดาแต่เป็นเพลิงโลกัน เปลวเพลิงดังกล่าวผสานไปด้วยรุนมืดสามารถเผาผลาญชีวิตศัตรูลงได้อย่างไร้สรรพเสียง เปรี้ยง เสาน้ำยิงขึ้นฟ้าพุ่งเข้าหาฉินเฟิง ฉินเฟิงกระตุ้นม้าศึกหลบเลี่ยงโดยเร็ว เสาน้ำจากทะเลเบี่ยงวิถีไล่ติดตามฉินเฟิง ขณะเดียวกันท่ามกลางเสาน้ำยังก่อร่างเป็นรูปมังกรวารีขนาดใหญ่ม้วนวนเข้าหาฉินเฟิง ฉินเฟิงสั่งการมังกรไฟส่งสองมังกรเข้าพัวพันกัน มังกรไฟถูกน้ำท่วมใส่จนมอดดับมังกรน้ำเองก็ถูกความร้อนแผ่เผาจนระเหยเป็นไอหลงเหลือเพียงหมอกควัน ขณะเดียวกันสัตว์ร้ายทั้งหมดก็ถูกปกคลุมโดยหมอกควันที่ว่าพิษร้ายเข้าแทรกซึมร่างกายของพวกมัน ตกตายกันจนสิ้น ตาฉันบ้างล่ะร่างของราชันแมงกระพรุนมีขนาดใหญ่โตครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่เพียงขยับกายเบาๆก็สามารถซัดซากศพสัตว์ทะเลนับไม่ถ้วนจากระยะไกลที่อยู่เกยไปถึงฝั่งได้ ขณะเดียวแม้ราชันแมงกระพรุนจะเทียบได้กับผู้ใช้ ability ซึ่งมีร่างกายอ่อนแอ แต่บนตัวมันกลับไร้ซึ่งจุดอ่อนนั่นเพราะทั้งตัวมันปกคลุมไปด้วยน้ำและต่อให้น้ำถูกฉีกทำลายก็สามารถกลับมารวมกันได้ใหม่ นอกจากนี้ยังฟื้นฟูตัวเองได้อย่างรวดเร็ว ยังไงก็ตามฉินเฟิงทราบดีว่าสิ่งมีชีวิตรูปแบบนี้ยังมีจุดอ่อนอยู่ นั่นคือแก่น ability ธาตุน้ำภายในร่างกายของมัน ฉินเฟิงชี้นิ้วไปยังวัตถุโปร่งใสที่ดูคลุมเครือคล้ายถูกอะไรบางอย่างห่อหุ้มเอาไว้ ปัจจุบันคลื่นยักษ์ยังคงซัดสาด อย่างไรก็ตามเบื้องล่างมันลึกลงไปกว่า เจ็ดถึงแปด เมตรตำแหน่งที่ฉินเฟิงชี้ตรงไป เกิดการสั่นสะเทือนคล้ายมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหว เทคนิคแมกมาเทคนิคแมกมามิใช่มีไว้ใช้เพียงเปลี่ยนแปลงพื้นดินเป็นลาวาเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการสร้างอำนาจทำลายล้างสั่งการให้มันปะทุได้อีกด้วย จู่ๆพื้นใต้ทะเลก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วราวกับธารลาวาถูกควบคุมโดยฉินเฟิง สั่งการระเบิดได้ดั่งใจ ตูมบังเกิดเสียงสะท้านสะเทือนเขย่าผืนปฐพี เสาแสงสีแดงที่คล้ายกับเสาน้ำของราชันแมงกระพรุนก่อนหน้านี้ทะยานสูงขึ้น เป็นเสาลาวา ราวกับฉากภูเขาไฟระเบิดลาวาเหลวพวยพุ่งขึ้นทะยานสู่ท้องฟ้า ในเวลาเดียวกันแม้จะหลบอยู่เบื้องหลังโล่พลังงานแต่ผู้ใช้ ability ที่อยู่ห่างไกล ทั้งหมดกลับสามารถมองเห็นเสาลาวานี้ได้อย่างชัดเจน ใจกลางเสาลาวาคือร่างของราชันแมงกระพรุนมันไม่ทันได้ตระเตรียมการใดๆเลย อีกอย่างร่างกายของมันคือน้ำฉะนั้นแทบจะไม่สามารถป้องกันสิ่งนี้ได้ พริบตานั้นลาวาก็ทะลุทะลวงร่างของมัน ส่งมาให้ฉัน ฉินเฟิงเอื้อมมือออกไปแก่น ability น้ำกระตุกกู้ผลบอออกจากร่างราชันมาตกอยู่ในมือของฉินเฟิง แก่น ability นี้มีขนาดเท่ากับลูกบาสเกตบอล ทั้งยังเปี่ยมไปด้วยรูนน้ำภายในมันมูลค่าในตลาดอย่างน้อยต้องมากกว่า สามพัน ล้านอย่างแน่นอน แม้สูญเสียแก่น ability ไปแต่ราชันแมงกระพรุนยังไม่ตายทันทีมันยิ่งโกรธเกรี้ยวมากกว่าเดิม บางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกับพลาสติกใสนับไม่ถ้วน เริ่มซ้อนทับกันเข้าโอบล้อมฉินเฟิงหมายจะห่อหุ้มตัวเขาและหมกพิษสังหารให้ตายเสียฉินเฟิงไม่รอให้ทำเช่นนั้นมีดกษัตริย์ครามถูกชักขึ้นมาในมือเขาวาดสะบัดออกไปทันใด เห็นแค่เพียงคมกล้าที่ลุกไหม้กวัดแกว่งไปมาคล้ายพายุเพลิงตัดหั่นรอบทิศทาง กายของแมงกระพรุนที่คิดห่อหุ้มตัวฉินเฟิงเมื่อถูกความร้อนตัดเข้าใส่ก็แตกสลายลงทันที ต่อมาเปลวไฟสีดำก็พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าแผ่เผาทุกสรรพสิ่งโดยรอบทั้งร่างของราชันแมงกระพรุนสว่างไสวไปด้วยเปลวเพลิงของฉินเฟิงถูกแผ่เผาเป็นขี้เถ้าในพริบตา โดยไม่ทันรู้ตัวน้ำทะเลก็ค่อยๆลดระดับลงเผยให้เห็นภาพของฉินเฟิงที่กำลังขี่ม้าศึก เหยียบย่ำอยู่เหนือศพของสัตว์ทะเลน้อยใหญ่ฉากในปัจจุบันเหมือนจะมีเพียงประโยคเดียวที่คู่ควรแก่การอธิบายมันเกลื่อนไปด้วยซากศพ เนื่องจากการต่อสู้ระหว่างเขากับราชันแมงกระพรุนเหล่าสัตว์ทะเลที่ถูกซัดเข้าชายฝั่งทั้งหมดตายลงอย่างไร้สิ่งสับเสียง บัดนี้กระแสคลื่นสัตว์ร้ายระลอกล่าสุดได้จบลงแล้วโดยสิ้นเชิง และฉินเฟิงกลายเป็นผู้ครอบครองชัยชนะอันยิ่งใหญ่เพียงหนึ่งเดียว รอบตัวเขาเกลื่อนไปด้วยศพสัตว์ร้ายพลังงานที่สายตาผู้คนมิอาจมองเห็นถูกดูดซับอย่างบ้าคลั่งเข้าสู่ร่างกายของฉินเฟิง เพียงพริบตาเดียวในส่วนของพละกำลังกายก็ทะลวงขึ้นไปอีกขั้น ก้าวขึ้นสู่เลเวล อี แปด ทุกคนกลายเป็นเงียบงัน อุปกรณ์สื่อสารของทุกคนเชื่อมต่อกับเครือข่ายท้องถิ่น ฉะนั้นโดรนที่บินวนอยู่บนท้องฟ้าย่อมสามารถจับภาพการต่อสู้ของฉินเฟิง ปัจจุบันทุกคนได้เห็นผลลัพธ์ของมัน จู่ๆการรุกรานชายฝั่งของสัตว์ทะเลระลอกนี้ก็จบลงอย่างกระทันหัน ช่วงท้ายของการต่อสู้ผลลัพธ์กลับกลายเป็นว่ามันสามารถจบลงด้วยน้ำมือของคนคนเดียว อำนาจชนิดต่อต้านเจตจำนงสวรรค์นี่มันอะไรกัน ฉินเฟิงเขาคือผู้ว่าการสถานชุมชนเฟิงหลี่ใช่ไหม ฝีมือสมคำร่ำลือ ทางสถานชุมชนเฟิงหลียังต้อนรับคนอยู่หรือเปล่า หลังจากนี้ฉันจะไปขอสมัครเป็นพลเมืองของเฟิงหลี นั่นเขาสามารถยกระดับไปได้อีกขั้นแล้วงั้นหรอ ด้วยความแข็งแกร่งถึงขนาดนี้อีกทั้งความเร็วในการยกระดับเกรงว่าขอเวลาอีกแค่ไม่กี่เดือน เขาคงสามารถก้าวขึ้นสู่เลเวลดีได้ ระหว่างที่ผู้คนกำลังฮือฮา วูส ฉินเฟิงก็ควบม้าศึกกลับมายังป้อมปราการ ห่างออกไปหลังป้อมไม่กี่ร้อยเมตรจะพบกับผู้ใช้พลังที่ดูมีท่าทีอึดอัดเหลือแสน หมอกดำของม้าศึกวูบไหวไม่ช้าฉินเฟิงก็มาหยุดอยู่เบื้องหน้าพวกเขา แม้จะไม่ทราบว่าฉินเฟิงต้องการตรงไปที่ใด แต่ฝูงชนก็เปิดทางให้เขาแต่โดยดี ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบกลับบ้านพร้อมทรัพยากรเต็มพิกัด เป้าหมายของฉินเฟิงนั้นชัดเจน ไม่นานเขาก็มาถึงเบื้องหน้าของหวังจื่อเฉา ราชันสัตว์ร้ายตัวนี้คุณไม่ต้องจ่ายเงินให้ก็ได้ แต่สินสงครามรอบนี้ทั้งหมดจะต้องเป็นของผม อ้ออย่าลืมช่วยเก็บกวาดให้ด้วยล่ะ แค่นี้ไม่มากเกินไปใช่ไหม เทียบกับการช่วยให้เมืองไห่รอดพ้นจากกระแสกองทัพสัตว์ทะเล แค่นี้ไม่นับว่ามากเกินไปแน่นอน ถึงจะเป็นแบบนั้นแต่ในฐานะผู้ดำรงตำแหน่งบังคับบัญชา หวังจื่อเฉาไม่อยากจะเอ่ยออกไปจริงๆ ทว่าเมื่อลองสังเกตดูรอบๆและพบว่าทุกสายตากำลังจับจ้องมองมา เขาก็ต้องกล้ำกลืนฝืนทนตอบกลับไป แน่นอนทุกสายตาไม่ได้มองมาที่เขา แต่ตรงดิ่งไปยังฉินเฟิงมันคือสายตาที่ใช้มองวีรบุรุษ ได้เลย ไม่มีปัญหา นี่คือสิ่งที่ทางเราสมควรจะทำอยู่แล้ว สินสงครามของผู้ว่าการฉินจะไม่มีขาดหรือตกหล่นอย่างแน่นอน หวังจื่อเฉาแทบจะกัดฟันกล่าวพูดจบก็เบือนหน้าหนีไปอีกทาง วางใจได้เลยผู้ว่าการฉินสินสงครามทั้งหมดในครั้งนี้จะเป็นของคุณ พวกเราจะช่วยจับตาดูให้เอง ใช่แล้วผู้ว่าการฉินถ้าใครหน้าไหนมันกล้าแตะต้องของอะไรที่นี่ พวกเราจะทำให้มันรู้สำนึกเอง คุณไปพักผ่อนเถอะผู้ว่าการฉิน กลุ่มคนทั้งหมดต่างยืนอยู่ข้างฉินเฟิง ใบหน้าของหวังจื่อเฉาดำคล้ำยิ่งกว่าเดิม เขาไม่ได้คิดจะยักยอกสินสงครามของฉินเฟิงซะหน่อย แต่คำที่ทุกคนพูดออกมามันเหมือนกับว่าเขาคิดจะมุบมิบสินสงครามเลยไม่ใช่หรือไง ฉินเฟิงพายักหน้าให้ฝูงชนโดยรอบแล้วเดินจากไป แสงอาทิตย์บนขอบฟ้าได้จางหายกว่าจะเก็บรวบรวมสินสงครามเสร็จเวลาก็ผ่านไปนานมากแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่เหมือนคราวก่อนๆที่ฉินเฟิงมักจะขายมันไปเลยโดยตรง แต่เลือกที่จะติดต่อตันหยูให้ช่วยเตรียมรถบรรทุกมันและพาฉินเฟิงไปส่งกลับเมืองพร้อมๆกัน ตกดึกฝูงชนก็ยังคงไม่คลายความหวาดระแวงเฝ้ารอจนกระทั่งถึงรุ่งเช้า แต่เวลาล่วงเลยเกินกว่าสิบชั่วโมงแล้วกระแสทัพสัตว์ทะเลก็ยังไม่มา มีแค่พวกสัตว์ทะเลเล็กๆน้อยๆคลานขึ้นมาบนฝั่งแต่ก็ถูกป้อมปราการเก็บเรียบ จนถึงเวลานี้ทุกคนจึงค่อยทราบกันในที่สุดว่าการรุกรานจากท้องทะเลประจำปีได้สิ้นสุดลงแล้วฉินเฟิงนำรถบรรทุกกว่า ยี่สิบ คันบรรจุเต็มไปด้วยวัตถุดิบสัตว์ร้ายเตรียมกลับบ้าน และในฐานะที่เขาเป็นวีรบุรุษอันดับต้นๆของภารกิจปราบปรามสัตว์ทะเล เพื่อไว้หน้าเขาหวังจื่อเฉาและคนอื่นๆในคณะทั้งหมดเลยต้องออกมาส่งฉินเฟิง แต่เพียงแค่เห็นใบหน้าของฉินเฟิงทั้งหมดก็กลายเป็นหน้าเกลียดเพราะแม้การรุกรานจะสิ้นสุดลงแล้ว แต่พวกเขาได้ส่งโดรนกลับไปสำรวจดูปราการศิลาดำและพบว่าปราการถูกทำลายย่อยยับเกรงว่าจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากในการซ่อมแซมและทั้งหมดนี้ล้วนเป็นฝีมือของฉินเฟิง ฉินเฟิงยิ้มมุมปากมีหรือที่คนอย่างเขาจะไม่เข้าใจความคิดของคนพวกนี้ ก็แล้วถ้าอีกฝ่ายไม่คิดกำจัดฉินเฟิงทุกอย่างมันจะมาจบลงในรูปแบบนี้ได้อย่างไรกัน ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว เอาล่ะท่านรองเทศมนตรีขอบคุณสำหรับน้ำใจของคุณแต่ไม่ต้องไปส่งก็ได้ฉินเฟิงปฏิเสธฝูงชน หวังจื่อฉากเล่าด้วยท่าทีแปลกๆหวังว่าผู้ว่าการฉินจะตอบรับคำเชิญจากเมืองไห่ของเราในปีหน้าหากมีผู้ว่าการฉินเมืองไห่คงปลอดภัยไร้กังวล ฮ่าฮ่าฉินเฟิงหัวเราะคำหนึ่งเรื่องนั้นไม่จำเป็นหรอกเพราะปีหน้าคิดว่าเทศมนตรีเล่คงจะกลับมาแล้ว และอีกอย่างเกรงว่าพอถึงเวลานั้นผมคงต้องเข้าร่วมภารกิจในแนวหน้า ไม่มีเวลามาร่วมปราบปรามทัพสัตว์ทะเลหรอก รูม่านตาของหวังจื่อเฉาหดวูบลงในหัวใจเต้นครึกโครมฉินเฟิงทราบได้อย่างไรว่าเล่เฉินไม่ได้อยู่ในเมืองไห่ แต่ไม่นานเขาก็จับใจความสำคัญจากประโยคของฉินเฟิงได้อีกหนึ่ง ในแววตาแสดงชัดถึงทั้งความริษยาและเย้ยหยัน ผู้ว่าการฉินน่าทึ่งมากก็จริงแต่ในสามเฉิงของเรายังไม่เคยมีใครก้าวขึ้นสู่เลเวลดี ได้ทั้งที่ยังเด็ก แนวหน้าที่หมายถึงแนวหน้าจริงๆมันคืออาณาเขตหน้าสุดของฐานมนุษย์สามเฉิงถือว่าเป็นสถานที่ปลอดภัยที่อยู่แนวหลังแต่ก็ยังมีสัตว์ร้ายมากมายถึงเพียงนี้ ฉะนั้นคงไม่ต้องกล่าวอธิบายว่าแนวหน้าของจริงนั้นอันตรายเพียงใด และในแนวหน้าคือสถานที่ซึ่งผู้ใช้พลังเลเวลดี แต่ละคนต้องไปประจำการหลังจากต่อสู้เป็นเวลาสามเดือนจึงจะสามารถกลับมายังแนวหลังได้ หวังจื่อเฉาไม่คาดคิดเลยว่าฉินเฟิงจะมั่นใจถึงขนาดนี้ปากเอ่ยว่าจะไปแนวหน้าในปีถัดไป นั่นไม่ได้จะสื่อว่าตนสามารถก้าวขึ้นสู่ระดับดีได้ในปีเดียวหรอกหรือ ผมจะถือว่านั่นเป็นคำอวยพรก็แล้วกัน ฉินเฟิงเผยยิ้มจางๆ หวังจื่อเฉาไม่คิดเอ่ยคำใดอีกเฝ้ามองฉินเฟิงเดินขึ้นรถล่องเวหาไป อีกทั้งยังมีรถบรรทุกสินค้าติดตามไปเบื้องหลังมากกว่า ยี่สิบ คัน ทั้งหมดล้วนเป็นวัตถุดิบจากกองทัพสัตว์ทะเล ซึ่งปริมาณของมันเทียบเท่าได้เลยกับหุ้นเศษหนึ่งส่วนสิบส่วนของเมืองไห่ แต่ทั้งหมดถูกพรากจากไปโดยฉินเฟิง ทุกคนไม่ว่าใครต่างก็รู้สึกอิจฉา ท่านรองเทศมนตรีเวลานี้พวกเราควร ผู้บัญชาการกองทัพเมื่อเห็นฉินเฟิงจากไปกอดไม่ได้ที่จะเร่งถาม หวังจื่อเฉาสาดสายตาดุร้ายมองเขา ปากอ้าสบถ ควรจะอะไรจะให้ตามหาคนอื่นไปกำจัดเขาอีกหรือไง ไม่ได้เห็นความแข็งแกร่งของเขาหรือ เวลานี้ นอกเหนือไปจากเลเวลดีคงไม่มีใครสามารถเอาชนะเขาได้อีกแล้ว ผู้บัญชาการกองทัพกลายเป็นบื้อใบ้ หยางปิงแทรกเข้ามาปรามอย่างรวดเร็ว ท่านรองเทศมนตรีโปรดสงบใจลงก่อนเวลานี้ฉินเฟิงเป็นเลเวล E ที่ทรงพลังที่สุดในสามเฉิงไปแล้ว เกรงว่าหากทำอะไรหุนหันพลันแล่น อาจจะเป็นการดึงดูดความสนใจของทุกคนได้ เอาไว้รอให้บอสกลับมาก่อนแล้วค่อยตัดสินใจกันอีกครั้งดีกว่า เอาตามนั้นแหละตอนนี้ก็อย่าเพิ่งมารบกวนฉันหรือเขา เรื่องต่อจากนี้เอาไว้ค่อยพิจารณากันอีกครั้งในอนาคต หวังจื่อเฉาหงุดหงิดหันหลังและจากไป ฉินเฟิงในปัจจุบันมิใช่อะไรที่หวังจื่อเฉาจะสามารถรับมือได้ ฉินเฟิงออกไปพร้อมกับพาหนะขนส่งสินค้าทั้ง ยี่สิบ คันมีคนจากองค์กรมืดมากมายสังเกตเห็นคาราวานกองนี้ แต่กลับไม่มีใครกล้าที่จะชักเชิง ยังไม่พอทุกคนยังกลัวว่าฉินเฟิงจะเข้าใจผิด ดังนั้นพากันถอยออกไปให้ห่างไกล ตลอดทั้งเส้นทางจึงเป็นไปอย่างราบรื่น สินค้าถูกขนส่งกลับมายังเฟิงหลี ซูซิงฝูที่เห็นมันฉีกยิ้มจนมุมปากลากยาวไปจรดใบหู แม้ว่าทั้งหมดนี้จะเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของฉินเฟิง แต่คาราวานที่ขับมาส่งของระหว่างทางย่อมเป็นการโฆษณา ช่วยเพิ่มชื่อเสียงให้แก่สถานชุมชนเฟิงหลีเป็นอย่างดี ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ว่าฉินเฟิงสามารถท้าทายราชันสัตว์ร้ายเลเวล E ได้เพียงลำพัง เรื่องนี้แพร่กระจายออกไปทั้งสามเฉิง ปัจจุบันทำให้ฉินเฟิงกลายเป็นบุคคลอันดับหนึ่งที่ถูกกล่าวถึงในสามเฉิงไปโดยปริยาย ทำไมทำหน้าแบบนั้น หรือว่ามีความสุขมากในระหว่างที่ผมจากไป ฉินเฟิงมองใบหน้าอวบอ้วนของซูซิงฝูที่กำลังยิ้มแป้นและเอ่ยถาม ฮ่าฮ่าฮ่าผู้ว่าการคุณเห็นว่าฉันเป็นคนวิสัยทัศน์คับแคบขนาดนั้นเชียวหรือ ฉินเฟิงส่ายหัวอย่างไร้หนทาง ก็ได้ได้คุณมีวิสัยทัศน์กว้างไกลตอนนี้ก็ช่วยมองย้อนกลับมาแล้วสรุปให้ผมฟังสักที ซูซิงฝูไม่รู้สึกหงุดหงิดใดๆที่ถูกเหน็บแนมยังคงหัวเราะร่าเอ่ยปากรายงานทางสถิติแก่ฉินเฟิง ท่านผู้ว่าการคราวนี้นอกเหนือไปจากสินค้าจากกองทัพสัตว์ทะเลที่คุณนำกลับมาแล้ว เมื่อรวมกับวัตถุดิบที่คุณล่ามาได้อีกตลอดกว่าสิบวันมูลค่าโดยรวมของมันทั้งสิ้น จะอยู่ที่ราวๆสามหมื่น ล้าน เป็นมูลค่าที่ไม่ว่าใครได้ฟังก็ต่างขนลุกซูซิงฝูไม่อาจจินตนาการได้เลยว่าฉินเฟิงสามารถทำได้อย่างไร วัตถุดิบกองพะเนินเทินทึกเหมือนภูเขาฉินเฟิงอาศัยไปหลีนำมันกลับมากองไว้ในคลังคฤหาสน์แล้วให้ซูซิงฝูช่วยคำนวณ ซูซิงฝูคิดว่าฉินเฟิงจะต้องครอบครองอุปกรณ์รูนมิติขนาดใหญ่ไว้กับตัวแน่ๆเขาตกใจกับทั้งปริมาณและคุณภาพแต่ถึงจะเกิดข้อสงสัยว่าวัตถุดิบระดับราชันทั้งสิบจะไม่มีแก่นพลังงานหรือแก่น ability รวมอยู่ด้วยก็ตามแต่เท่าที่มีก็เป็นมูลค่ามหาศาล แน่นอนแม้ครั้งนี้จะไม่ดีเท่ากับในตอนเกาะต่างมิติ แต่เวลานั้นเขาฆ่าคนไปมากทั้งยังพบเจอสมบัติลับเลยเป็นธรรมดาที่จะสามารถทำเงินได้เยอะกว่า อาฝากคุณจัดการพวกมันด้วยก็แล้วกัน ซูซิงฝูพยักหน้าจากนั้นก็เริ่มเอ่ยถึงหัวข้อถัดไป ท่านผู้ว่าการขอสารภาพว่าระหว่างคุณออกจากเมืองฉันได้กระทำบางสิ่งบางอย่างโดยพลการ แต่รู้สึกว่าคุณอาจจำเป็นต้องใช้มัน